สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ เป็นไงพี่น้องกินข้าวเที่ยงข้าวเว็นกันแล้วไป ตำบักหุ่งแซ่บๆ ซั่วใส่ข้าวปุ้นเนาะ บักม่วงยำเส้นน้อยๆ ก้อยขึ้นมาใส่สู่กันกิน บักส้มบักแสวยามมื้อเว็นเนาะ แก้ง่วงแก้เมื่อยแก้ล้า ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ทางใดกะพกไปนำบักม่วง หม่องใดมันบ่มี ยามเฮาอยากเฮาก็สิได้กินนะคะ แนวใดมันแซ่บเฮาก็ห่อไปกิน มันไกลตลาดตะลี่เด้ซะเนาะ ไปบางท่งบางท่ามันก็บ่มีเด้พี่น้อง ผู้บ่มีก็บ่มีอีหลีเด้อ สิไปเก็บของเพิ่นก็อายสิเก็บเด้ อยากบักส้มลางเทื่อเห็นบักม่วงเพิ่นห้อยโอนต้นอยู่ก็ย้านเพิ่นแพง แม่นบ่ ลางคนแพงก็แพงโพดแพงเหลือแพงปานหน่วยตาวันสิรวยเขาเอาหน่วยเดียวหนึ่งก็ได้ จ่มปูดจ่มปิด ข้ามฮั้วเขาไป เขาไปเก็บก็ยังฮ้ายเขาอยู่ ขนาดอยู่ฝั่งเขาก็ได้ ผู้ขี้เหนียวก็ขี้เหนียวโพดเนาะพี่น้อง ซ้อเขียวจะพามาติดตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพ่อสารวัตรมาแล้วบัดนี้ มาแล้วนะคะ พ่อสารวัตรลาวอยู่พุ้น อุบลพุ้น เพิ่นยังส่งตัวเลขมาให้อุดรเพีย เป็นผู้เว้า นับประสาหยังกับบักม่วงข้ามฮั้วหน่วยเดียวหนึ่ง ให้เขากินโลดเป็นหยัง เจ้าสิแพงไว้เฮ็ดหยัง แม่นบ่ ของอะไรที่แบ่งกันได้คือแบ่งกันไป ดีกว่ามันสิหล่นลงต้นเน่าอากลากอยู่นั่นตั๊ว แพงหาที่แตกอีหยัง แม่นบ่พี่น้อง อะไรแบ่งกันได้ก็แบ่ง ไม่ต้องหวงไว้กินคนเดียวหรอก มันเป็นบุญสะสมบุญบารมีเฮาตั๊วพี่น้องนะคะ ปลูกถิ่มๆ ปล่อยๆ ก็ได้กินนะคะ ผู้บ่มีก็บ่มีคักอีหลีเด้พี่น้อง โอ้ย อยากบักส้มเด้ว่าซั่น เดี๋ยวหาหยังก็บ่มีลางคนเนาะ เพิ่นบ่มีที่มีทางสิปลูก บ่แม่นเพิ่นขี้คร้านเด้ ไปเหลียวหาฮังมดแดงพุ้นบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ตาเหลือโตน หมากเล็บแมวนำโคกนำป่าไปจั่งซั้น บักม่วงป่าไปจั่งซั้น ลางหม่องก็บ่มีที่ทาง ลางหม่องเพิ่นก็สงวนลิขสิทธิ์ บ่ให้คนเข้าบุกรุกเด้นะคะ เพิ่นว่าน่ะ ก็เลยย้านบัดนี้คนก็ได้ เขาก็บ่ได้ติดป้ายว่าเป็นที่สาธารณะเด้ อันในป่าในโคกเนาะ เขาบอกว่าเป็นที่ส่วนบุคคล มีเจ้าของไปเบิดพี่น้อง คันว่าสวนสาธารณะซั่นก็บ่ปลูกเด้ล่ะ บักส้มบักไม้ไว้ถ้ากิน ปลูกแต่ดอกไม้กับถนนคอนกรีตดอกเท่านั้น สนามเด็กเล่น สนามออกกีฬา ไว้ให้คนย่างเล่น ดอกไม้ก็ไว้ให้คนชม แม่นบ่ ไผล่ะสิไปใส่ใจบัดนี้ เอา แต่ว่าความหิวนี่ อยู่ไสก็ดิ้นรนหาพี่น้องนะคะ คันเพิ่นปลูกหมากไม้หมากไหลแนวอยากแนวกินไว้ในสวนสาธารณะนะ เด็กน้อยไปเล่นเห็นเขาก็พอได้เก็บได้ต่อยกินอยู่เด้ แม่นบ่ค่ะ อย่าว่าแต่เด็กน้อยฮอดผู้ใหญ่ แม่นบ่ ตั้งแต่บักขามสุกหล่นทั้งต้นก็ยังไปสั่นลงมาจิ้มเอาในมันมาหย่ำอยู่ ยังอยู่ในตัวในบักขาม แม่นบ่ซะ คืออยากอยู่ซั่นพี่น้อง กินยากๆแข็งๆก็ได้ โดยเฉพาะซ้อเขียวนี่ล่ะว่าหย่ำซุมื้อ หย่ำจนเจ็บแข้ว <laughs> แข้วยังมีหย่ำในอีขามอยู่พี่น้อง เพราะฉะนั้นมีอะไรให้แบ่งปันกันกินกันใช้นะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกนะคะ แต่ตัวเลขแฮ่งปวดหัวแฮ่งคำนวณตัวเพิ่นยังเป็นตาแพง เพิ่นยังให้เฮาอยู่แหมเนาะ เอาโชคมาให้เฮาแบ่งปันกันค่ะพี่น้อง ต่อไปนี้เสี้ยนมาป่าไปทุกสิ่งอย่างมีอะไรให้แบ่งปันกัน น้ำใจแบ่งกันกินใช้ค่ะ แต่เงินทองอย่ายืมกัน มันผิดกันเนี่ย มันก็ยังมีข้อแม้อยู่นะ เวลาซ้อเขียวพูดนะ ข้าวของของนอกกายทุกสิ่งอย่างให้กันได้หมด แลกเปลี่ยนกันกิน แลกเปลี่ยนกันใช้ได้นะคะ ที่สำคัญเงินมันแบ่งกันบ่ได้ ความรักก็ให้ได้ทุกคนในโลกนี้ให้ได้เบิด แต่มีขีดจำกัดจะรักในรูปแบบไหน หนึ่งเพื่อน สองน้อง สามเป็นลูก สี่เป็นพี่ ห้าแม่ เป็นพ่อ เป็นอะไร ใช่ไหม แต่สาฮักแบบสามีภรรยาเนี่ย มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เฮาฮักแบบใด เฮาฮักได้เบิดทั่วโลกทั่วประเทศเฮานี่ แต่รักแบบสามีภรรยาน่ะ มีแค่หนึ่งเดียวในชีวิตคนนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางและหลงผิด ให้คิดพินิจกับพิจารณากลับคืนมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้ ถ้าไผคิดผิดที่จะไปรักมาก รักผู้นั้น รักผู้นี้ รักผู้นี้ รักผู้นั้น เดี๋ยวก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งหรอก แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นทำตัวให้ดี อย่ารักมาก หัวใจมีสี่ห้องก็จริง แต่เราทิ้งไว้ที่คนเดียวหมดเลยนะคะ เห็นบ่ซั่นซ้อเขียว แฟนซ้อเขียวเป็นจั่งซี้ ซ้อเขียวยังฮักอยู่เด้ล่ะ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาเด้ล่ะ แต่กี้แฮงเอ๋อกว่านี้ตัวนี้ จักตีจักฆ่าจักฮ้ายจักด่าซ้อเขียวโลดสิตาย แล่นกินกินอยู่ แล่นหนีค้อนเขา จักดีจักฮ้ายเขาไล่ตีฆ่า มันยังอยู่กันเท่าซุมื้อนี้พี่น้อง นี่แหละคนเราน่ะ เนื้อคู่คนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ เอาตัวอย่างซ้อเขียวนี่ล่ะเป็นตัวอย่าง บ่ต้องไปเอาคนอื่นมาเว้าดอก คนอื่นหนักกว่านี้ หากบ่เว้า อาย อายเฮ็ดหยัง อุ้ย บ่อายเด้ซ้อเขียว ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเห็นเขาแล่นตีกันอ้อมงานก่อสร้างอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เลิกงานมาเคาะแก้วเคาะขวดกินเหล้านั่งซุมกันเองเองเอง เมียเฮ็ดแนวกินอยู่เฮือน กลับขึ้นมามาผิดผู้อยู่เฮือนพี้ แทนที่สิไปผิดกันกับหมู่พุ้น ผู้เขานั่งกินเหล้าเขาเว้ากับมันน่ะ มันไปผิดทางนอก มันมาพาลผู้อยู่เฮือนพี้ เป็นตาซังอยู่เด้พี่น้อง ลางเทื่อก็ได้เนาะ อันนี้อย่าให้มีนะคะ เฮ็ดงานเมื่อยๆ ล้าๆ แทนที่สิได้กินข้าวอาบน้ำนอน กลับมาเถียงกันกับผัวนี่มันสูนน่ะเด้ แม่นบ่พี่น้อง เฮาเลิกงานมานี่ เฮามาซักผ้าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่มันกิน มันเลิกงานมามันไปนั่งกินเหล้าซุมหมู่พุ้น โดยเฉพาะมื้อใดเบิกเงินได้ งานก่อสร้างนะพี่น้อง เบิกเงินได้ทันที เอาเฒ่า อยากหยังมื้อนี้ ซื้อมากินนะเฮา ซั่นตั๊ว เอาไปซื้อข้าวเด้อมื้อนี้ ข้าวเฮาสิเบิด อันใดมันดีก็เว้าไปตั๊วพี่น้อง อยากเหล้าซื้อมากินอยู่กับเมียนี่ กินเหล้านำกันนะเฮาเฒ่ามื้อนี้ กินแล้วก็หยอกกันใช่ไหม กินข้าวกินน้ำแล้วนอนหยอกกันซั่นตั๊ว บ่มีเวียก เติมพลังให้กับชีวิตนะคะ เติมความสุขให้กับครอบครัว ตื่นขึ้นมายิ้มเบิกบานกับชีวิตใหม่ๆ ที่เหมือนเดิมนะคะ เดินวนอยู่ในนั้น ตื่นขึ้นหาเงินกลับมายามมื้อแลงเข้าบ้านกอดกันเว้ากันฮักกันแพงกัน มีอะไรกินกินด้วยกันนะคะ อย่าไปเอาคนอื่นหลาย มันเสียเงิน ซ้อเขียวเห็นเบิดแล้วนี่ บ่แม่นหยังนี่ที่เว้าได้นี่ เห็นมาแล้วซั่นดอก เห็นชีวิตเจ้าของนี่ล่ะ บ่แม่นหยังดอก บ่ไปเว้าพื้นผู้อื่นเด้อ คร้านเว้า เบิ่งเวลาดูนี่ เป็นจั่งใดนี่ เว้าแต่เรื่องเจ้าของก็เมื่อย บ่หยังสิไปเอาเรื่องผู้อื่นมาเว้าอยู่เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ซ้อเขียวยืนได้ซุมื้อนี้ก็ย้อนว่าผ่านมาเบิดแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าปล่อยวางกับทุกเรื่องนะคะ ไม่สนเรื่องใดนะคะ เอาชีวิตเจ้าของนี่เป็นใหญ่ สิ่งใดบ่ดีในครอบครัวเฮาปรับปรุง อันใดมันบ่มีหาซั่นตั๊ว ซ่อยกันซั่นตั๊วผัวเมีย นิ่งกันบ่ได้เด้พี่น้อง ซุมื้อห้ามนิ่งกัน กินหยังกินนำกัน หาก็ต้องหาซ่อยกัน เฮ็ดซ่อยกัน อยากได้รวยไวก็หาซ่อยกัน อย่านิ่งกัน ผัวเฮ็ดเมียเฮ็ด ผัวถ่อเมียพาย ผัวเป็นช้างซาวหน้าบ่ได้ เมียก็เป็นช้างเท้าหน้าได้คือกัน แม่นบ่ หรือว่าเราจะเดินเสมอภาคกัน คือต่างคนต่างฟังกันนะคะ รักกันผูกพันกัน เออออห่อหมกไปนำกัน ห้ามเถียงกันนี่มันตีกันอีหลีเด้พี่น้อง ผัวกับเมียน่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ คันได้ตีกันแล้วนี่มันจะปากันโลดที่คนซุมื้อนี่นะคะ อดทนต่อสู้ ฮักกันแพงกัน ให้คิดฮอดวันแรกที่เจอกัน ฮักส่ำใด ให้ฮักจั่งซั้นตลอดไปค่ะพี่น้องคะ ฝากไว้ให้เป็นข้อคิด ไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรงวดวันที่ 4 มีนาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรนะคะ มาแล้วเปิดตัวอีกแล้วนะคะ หลังจากเงียบไปสองงวดติดเลยนะคะ งวดนี้ส่งมาให้แต่เดิกเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะได้ลงเนาะ ยากหลายติดนั่นติดนี่ โอ้ ส่วนสิได้มาพ้อพี่น้องเอฟซีไม่ใช่ธรรมดานะคะ ค่ะ กว่าจะฮอดคิวอาจารย์เพิ่นนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาคือกัน เว้าแต่เช้าจนค่ำเนาะค่ะ เสียงจนบ่มีแล้ว เบิดจากคลิปนี้กับอันคลิปเลขกำลังวัน ลงอีกสองคลิปพี่น้อง คงจะได้ไปหายากินอยู่ดอกเบิ่งทรงเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยมาพบปะกับตัวเลขแนวทางตัวใหม่ต่อไป เพราะว่ายังเหลือค้างอีกเยอะแยะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางอยู่กับซ้อเขียวเนาะค่ะ คลิปนี้เอามาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรกันดีกว่า วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 67 นะคะ วิ่ง 5 นะคะ 50 จับคู่นะคะ 50 58 59 05 85 95 นะคะ ที่แรกว่าได้กลับให้เด้ เลยบอกกลับด้วยซั่น ย้านพี่น้องเอฟซีลืมกลับก็เลยกลับให้เลยค่ะ ใช้ความรัดกุมให้กับพี่น้องเนาะ ผู้ซื้อก็ซื้อ ผู้ตรงก็ตรง ก็โพดเอาเหลือเด้พี่น้อง ซ้อเขียวก็เลยจัดให้ไปเลยสวยๆ งามๆ นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มางวดนี้สิบ่เปิดโตแตกปังอยู่บ่เหรอ เฮ็ดเอากลเอาเคล็ดแล้วเด้ สองงวดบ่เข้าเนาะ ปล่อยเลยแล้ว สองงวดบ่ส่งเลย เพราะว่าเฮ็ดเอากลมันพี่น้อง เอา ขอให้งวดนี้เปิดตัวใหม่งวดแรกให้แตกปังๆ ค่ะ พี่น้อง โชคดีกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ